ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้โซ่ไนตรัสจัดแอสซิสต์บทสรุป โอบี โอเดนเซ่พบกับทางด้านของแรนเดอร์ FC นะ โดยงานนี้ทางด้านของการแข่งขันฟุตบอลเดนิสซูเปอร์ลีกาในลีกสูงสุดของเดนมาร์กนะฮะ โอบี โอเดนเซ่ต้นสกัดนิโคลัสมิเคลสันบุกไปเยือนถิ่นแรนเดอร์ FC เปิดบ้านรับการไปเยือนของวิลบล็อกวันศุกร์ที่ 12 เมษายนเวลาเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทยนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยมีรายชื่อออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงโดยครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูกันได้เสมอกันไป 0-0 แต่เข้าสู่ครึ่งหลังช่วงนาทีที่ 60 นะฮะบรุกโซนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยทำแอสซิสต์ช่วยให้ทีม โอบี โอเดนเซ่บุกขึ้นนำแรนเดอร์ FC ไปถึง 1-0 จากนั้นนาที 75 นะฮะเจ้าถิ่นแรนเดอร์ FC มาได้ประตูตีเสมอสำเร็จเป็น 1-1 กระทั่งนาทีที่ 88 โอบี โอเดนเซ่ขึ้นนำกันอีกครั้งเป็น 2-1 ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+2 แรนเดอร์มาตามตีเสมอเป็น 2-2 จบเกม โอบี โอเดนเซ่บุกเสมอแรนเดอร์ FC ไป 2-2 เกมนี้นิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กขวาทีมชาติไทยลงเต็ม 90 นาทีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่างานนี้ลูกโซ่กลับมาฮอตกันอีกครั้งเลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของมาซานะฮะให้สัมภาษณ์กับทางด้านของฟีฟ่าถึงการยกระดับช้างศึกเพื่อจะไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของมาสดาอิชิอินะฮะกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจกับฟีฟ่าถึงการไปรับงานคุมทีมพร้อมเผยถึงโอกาสในการพัฒนาฟุตบอลไทยไปลุยศึกฟุตบอลโลกในอนาคตอันใกล้นี้ โดยเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาเว็บไซต์สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าได้ออกมาเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของมาสดาอิชิอินะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เกี่ยวกับเป้าหมายในการพาทีมไปฟุตบอลโลกรวมถึงหลายๆประเด็นหลังเจ้าตัวเนี่ยเข้ามาคุมทัพช้างศึกในครั้งนี้ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาเราเองก็ได้อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในมุมมองของผมเองนั้นเราได้มีการจัดระเบียบเกมรับและก็พัฒนาเรื่องของพื้นฐานให้ดียิ่งขึ้นเราต้องเพิ่มเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นทีมและก็ลดความผิดพลาดจนทำให้เกิดการเสียประตูซึ่งความพยายามเหล่านี้ได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีเอเชียนคัพซึ่งเราเองก็ได้เจอกับทีมที่มีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่สูงกว่าเราทั้งหมดเลยเราจำเป็นต้องเล่นเกมรับและมันมีความสำคัญเป็นอย่างมากที่ได้เห็นพัฒนาการของทีมทั้งในเอเชียนคัพรวมไปถึงเกมที่บุกไปเยือนเกาหลีใต้เมื่อเดือนมีนาคม มาซะได้กล่าวเริ่มต้นถึงการรับงานในช่วงแรกเมื่อถูกถามถึงการมาคุมทีมชาติไทยตัวของเอเชียเองนั้นก็ได้โอกาสทดสอบตนเองในการเจอกับทีมชั้นนำในเอเชียนะฮะทั้งเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นทางด้านอิชิอิก็ให้ความเห็นถึงไทยบอกว่าสามารถจะไปถึงจุดนี้ในอนาคตได้หรือไม่เพราะอะไรอิชิอิตอบว่าทุกอย่างไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงพริบตายกตัวอย่างญี่ปุ่นเพิ่งขยับขึ้นมาหลังจากที่ก่อตั้งเจลีกมาได้30ปีผมคิดว่าไทยเองก็สามารถทำได้เหมือนกันเราต้องพยายามยกระดับฟุตบอลไทยลีกและต้องมีโค้ชและสโมสรที่เข้าใจภาพรวมของการพัฒนาฟุตบอลไทยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันทุกคนที่มีส่วนในฟุตบอลไทยต้องพยายามจะร่วมมือและหาวิธีที่ดีที่สุดในการสนับสนุนทีมชาติไทยของเราและก็สร้างเป้าหมายที่สูงไว้ก่อนและที่สำคัญก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์ตั้งแต่ผมมาคุมทีมผมเน้นย้ำถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายในฟุตบอลโลกเอาไว้นี่คือเป้าหมายหลักที่ชัดเจนที่สุดในการกำหนดวิสัยทัศน์ของเราในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับความคิดเห็นในการเพิ่มโควต้าไปฟุตบอลโลกเป็น 48 ทีมและสถานการณ์ของทีมชาติไทยกับโอกาสในการไปลุยฟุตบอลโลกอิชิอิก็ให้ความเห็นนะว่ามีเสียงสะท้อนและก็สนับสนุนเราเป็นอย่างมากตอนที่เดินทางไปถึงเกาหลีใต้พูดตามตรงนะว่าเราเองนั้นยังไม่สามารถจะยกระดับไปเทียบกับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นได้เลยไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณอันดับที่ 20 ของเอเชียนั่นหมายความว่าเราจะต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่าและสู้ไปเพื่อฟุตบอลโลกในครั้งนี้ไม่มีใครจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ตราบใดที่เรามีโอกาสแม้มันจะน้อยสักแค่ไหนผมก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ต่อไปฟุตบอลโลกเป็นสิ่งที่ทุกคนในวงการฟุตบอลอย่างเรานั้นรู้ดีนะว่าเป็นความใฝ่ฝันแม้จะแค่ครั้งเดียวในชีวิตซึ่งผมก็ไม่เคยได้สัมผัสในสมัยที่เป็นนักเตะแต่มันก็มีความหมายสำหรับตัวผมเพื่อเมื่อมีโอกาสนะฮะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยผมเองก็รู้สึกขอบคุณกับอนาคตในครั้งนี้และจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เกิดขึ้นกับผมและก็ทีมชาติไทยในครั้งนี้ให้จงได้ถือว่าเป็นครั้งแรกในฐานะโค้ชทีมชาติที่ต้องเจอกับความกดดันในการทำงานแข่งขันกับเวลาเพื่อเตรียมทีมและต้องได้มาซึ่งผลการแข่งขันแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะหลังจากที่เราแพ้เกาหลีใต้ในบ้านของเรามาผมคิดว่าเราจะพยายามเก็บ6แต้มเต็มจาก2เกมที่เหลืออยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยเหตุนี้ผมพยายามทำทุกอย่างที่เข้าที่เข้าทางมากที่สุดแล้วและก็วิเคราะห์ฝ่ายตรงข้ามให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กุนซือทีมชาติไทยคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้าย เป็นว่างานนี้นะผมก็อนาคตนะฮะทางด้านของอิชิก็วางแผนไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลุ้นทีมไหนมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามเตรียมมาไทยเจรจาเรื่องของการค้าแข้งต่อไปหลังมีข่าวว่าเหงียนหวงดิกนะฮะกองกลางทีมชาติเวียดนามที่ปัจจุบันเล่นให้กับทางด้านของเวียดเทล FC เตรียมย้ายมาค้าแข้งในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกซีซั่น 2024 โดยมี 2 ทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจอยู่แล้วทั้งทางด้านของเดอะรับบิท BG ปทุมที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผงมิดฟิลด์ใหม่บางรายและแข้งเทพทรูแบงคอกซึ่งน่าจะเป็นการเสริมในส่วนที่ขาดหายไปรวมทั้งทีมในศึกวีลีกของเวียดนามอย่างฮานอยโปลิส FC หรือคองอันฮานอย FC ทีมที่มีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองซึ่งได้ค่าจ้างต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ600ล้านดองหรือ 900,000 บาทคุมทีมอยู่ก็ให้ความสนใจเจ้าตัวด้วยเหมือนกันแต่ล่าสุดทีมงานนะฮะได้รับข่าวข้อมูลมาว่าภายในช่วงสัปดาห์นี้กองกลางที่สื่อเวียดนามระบุว่าทางด้านของคาดิชทีมในลีกสูงสุดของสเปนเคยให้ความสนใจเตรียมจะเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อจะพูดคุยถึงแนวทางในการมาค้าแข้งในฤดูกาลหน้าโดยยังไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นทีมอะไรเพราะเขาเองก็ต้องการตัดสินใจทุกอย่างให้ละเอียดมากที่สุดในครั้งนี้ก่อนจะลงเอยจดปากกาเซ็นสัญญาในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเหงียนหวงดิกนะฮะทางสื่อเวียดนามก็ยังเผยอีกนะว่ามี2ทีมจากทางศึกเคลีกก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันทั้งแดกู FC และก็โปฮังสตีลเลอร์แต่นักเตะเองต้องการจะใช้เวลาพิจารณานะฮะข้อเสนอในครั้งนี้ก่อนโดยก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่อดีตแชมป์ทีมแชมป์เจลีก1ของญี่ปุ่นมาแล้วในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอเชียสู่ฮกไทยนะฮะทีมแรกที่ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เอเชียได้นะโดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC โพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังเป็นทีมแรกที่คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ AFC ฟุตซอลอาเซียนคัพ 2024 ได้สำเร็จโดยการลงสนาม 2 นัดนะฮะ เก็บทั้งหมด 6 แต้มเต็มรั้งอันดับที่ 1 ของกลุ่ม A ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เวียดนามที่มี 4 แต้มในครั้งนี้ โดยอันดับ1นะผมเป็นของไทยนะฮะกรุ๊ป A มาแข่งไปแล้ว 2 นัดมี 6 แต้ม อันดับ 2 เวียดนามแข่งไปแล้ว 2 นัดมี 4 แต้ม อันดับ 3 เมียนมาแข่งไปแล้ว 2 นัดมี 1 แต้ม และอันดับที่ 4 นะผม จีนแข่งไปแล้ว 2 นัดยังไม่มีแต้มในครั้งนี้เลยนะ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะทีมชาติไทยของเราไม่ธรรมดาจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฟุตซอลทีมชาติเวียดนามลงสนามนัดที่ 2 เฉือนจีนไป 1-0 ศึกเอเชียนคัพนะโดยฟุตซอลทีมชาติเวียดนามลุยสนามนัดที่ 2 ศึกฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มสาย A เฉือนชนะฟุตซอลทีมชาติจีนโดยสกอร์ 1-0 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเกมนี้ทัพโต๊ะเล็กดาวทองได้ประตูชัยเป็น 1-0 จากทางงักเกียงอึงนะฮะหลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มเติมเวียดนามเก็บเพิ่มเป็น4แต้มขยับขึ้นจากฝูงชั่วคราวสำหรับรายการนี้คัดสรรหา4ทีมสุดท้ายได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานและวันที่ 14 กันยายนถึงวันที่ 6 ตุลาคมต่อไปส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันทีมชาติไทยจะลงสนามพบทีมชาติเมียนมาในเวลา 18 นาฬิกา วันศุกร์ที่ 19 เมษายนณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น เที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ